สวัสดีครับวิถีบ้านเฮาครับ พามายามเมืองรอบคือเก่าครับมื้อนี้ ไปติดตามกันครับว่าสิมานไหมครับแดดๆมื้อนี้หลังจากฝนรินมาสามมื้อครับเสียงแป๊บๆๆๆอยู่ครับเอ้า พี่น้องโอ้ มานมานพี่น้องมาน มานครับพี่น้องโอ้มื้อนี้ มานครับ พี่น้อง มานเลยครับนี่ เห็นไหมครับพี่น้อง มันมานครับมันมาน ว้าว อื้อ อาญาเลยครับพี่น้อง ผลงานครับ ปลาเข็ง งามงาม โอ้ สุดยอดครับพี่น้อง นี่ อาญาเลย มานครับพี่น้องมานมานแล้ว <coughs> เอา จากนี้ก็ฝากติดตามกด subscribe กด subscribe กดไลค์กดแชร์ทางช่องวิถีบ้านเฮาครับพี่น้อง อ้าวครับมาเบิ่งผลงานครับนี่ นี่ครับ นี่พี่น้อง เดี๋ยวคู่มากครับมันนี่ มาเบิ่งมาเบิ่ง อือ เบิ่งพี่น้องโอ้มันมันมัน มันครับพี่น้อง เออ ครับครับนะครับ